สวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณอยู่กับผมไกด์ ใครที่ได้ดูคลิปสรุปเนื้อเรื่องของ Injustice กันไปแล้ว ก็มาดูต่อกันที่คลิปนี้ได้เลยครับ แต่ถ้ายังผมก็แนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ จะได้เข้าใจทั้งหมด แต่ถ้าใครยังดื้อไม่ไป ผมก็จะอธิบายสั้นๆให้ฟังแทนละกันครับ ซุปเปอร์แมนต้องการจะล้างบางอาชญากรทั้งโลก จากการที่เขาเสียภรรยาไปเพียงเพราะความอยากเล่นสนุกของโจ๊กเกอร์ ซุปเปอร์แมนตั้งตัวเองเป็นเผด็จการในนาม One Earth ครับ แต่กลุ่มแบทแมนก็ไม่เห็นด้วยครับเลยตีกัน ท้ายที่สุด พี่แบทก็งัดไพ่ตายเอ็กโซเดีย เรียกพี่ซุปจากจักรวาลอื่นมาช่วย สรุปว่าพี่ซุปจักรวาลนี้ก็โดนจับเข้าซังเตไปครับ หลังจากทบทวนกันไปคร่าวๆแล้ว ก็ไปเริ่มกันที่คนแรกเลย ซึ่งคนแรกก็ไม่ใช่ซูเปอร์แมนแน่นอนครับ แต่เป็นสกอร์เปียน หลังจากชายในผ้าคลุมสีแดงถูกจัดการ สกอร์เปียนเริ่มเรียนรู้วิธีข้ามมายังมิตินี้แล้ว ต่อไปนี้ก็มีแต่จอมเวทควานชีและ Elder God ชินอกเท่านั้นที่จะอัญเชิญเขาออกมาได้ สกอร์เปียนได้รับคำท้าของไทกอนที่กล่าวหาว่าเขาละทิ้งกองทัพปีศาจและรับหน้าไปเต็มๆเรื่องการกำจัดซูเปอร์แมน ทั้งสองเลยได้เข้าปะทะกัน แต่ก็เป็นสกอร์เปียนที่ได้รับชัยชนะ และถือครองพลังของไทกอน พี่แกมาเป็นแขกรับเชิญเฉยๆนะครับ แต่ในอนาคตอาจจะมา collab กันก็ได้ เพราะตอนนี้ Mortal Kombat เริ่มเล่นเรื่องจักรวาลคู่ขนานไปแล้ว ท้ายที่สุดซูเปอร์แมน
At last, Superman had paid for what he had done to Catwoman.
ก็ได้ชดใช้ในสิ่งที่เขาทำต่อ แคทวูแมน การที่ต้องเสแสร้งว่าตัวเองเป็นคนศรัทธาในตัวซู
Feigning allegiance to his regime had forced Selina her beloved Batman and her best chance at happiness.
เปอร์แมน ทำให้เซลีนาสูญเสียแบทแมนอันเป็นที่รัก และพลาดโอกาส ที่จะมีความสุขไป โดยศักดิ์ศรีและความโกรธของเธอ
Pride and anger kept her from attempting reconciliation with Bruce Wayne,
เธอเลยเลี่ยงที่จะเผชิญ หน้ากับบรูซ เวนแต่ความคิดที่อยากจะฟื้นฟูกอตแทมและก็เมโทรโพลิสโดยเร็ว
but his inspiring reconstruction of Gotham Metropolis fostered in her a desire to remain close to him.
ก็ทำให้เธอ อยากอยู่ใกล้เขา อีกครั้ง จน กระทั่งตอนที่เธอ
Until she was ready to approach him again, she did her part to keep Gotham streets clear of crime.
พร้อมเธ อก็จัดการ เคลียร์พวกโจรบนท้องถนนกอตแทมเสียเรียบ ตอนนี้พวกโจรได้มีทีมใหม่ให้หวาดกลัว
Nascent underworld organizations had the Bat and the Cat to fear.
แล้ว ในชื่อ The Bat and the Cat หลังจากจบเรื่องที่เกิดขึ้นในจักรวาล
Following the events of the parallel dimension, Shazam and fellow heroes returned
Injustice เพื่อนๆของชาแซมก็ได้กลับบ้าน แต่ระหว่างทางไวรัสของเอเลี่ยนก็ได้แทรกซึมจิตใจ
during the
ทำให้พวกฮีโร่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้
rage, instability,
นั่นทำให้จิตใจพวกเขาเต็มไปด้วยความโกรธ
fellow in a deranged
หลังจากโดดเดี่ยวและสิ้นหวังอยู่นาน
alone
ชาแซมได้ถ่ายทอดพลังของเขาให้กับพี่น้องในบ้านเด็กกำพร้าทั้งหมด
the power brothers and sisters,
จิตใจที่บริสุทธิ์นำมาซึ่งความกล้าหาญถึงนักรบของชาแซมจะไม่ได้เป็นฮีโร่ที่เก่งกาจ
their courage.
แต่ในท้ายที่สุดพวกเขาก็ได้เป็นผู้นำของ Justice League ในการปกป้องโลก
Primary.
ใครที่ได้ดูสรุปเนื้อเรื่องไปแล้วจะเข้าใจฉากจบนี้ครับ ว่าแต่ชาแซมจะหยุดพี่ซุปยังไงก่อน แฟลชได้โค่นพวกสมาชิกสภาสูงลงแล้ว แต่ความโหดร้ายที่เขาทำในช่วงที่สนับสนุนการปกครองของซูเปอร์แมนก็ยังคงหลอกหลอนเขาไม่หาย ด้วยความผิดพลาดที่ผ่านมา ท้ายที่สุดเขาก็ถูกขับไล่ ไม่ว่าตัวเขาเองอยากจะแก้ไขในสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงใด แต่ในเมื่อมันผ่านไปแล้วก็จำต้องเป็นบทเรียน แฟลชยังคงใช้พลังของเขาในการแสวงหาความยุติธรรมต่อไป ข่าวลือเรื่องพลังงานสีแดงลึกลับที่เข้าโจมตีอาชญากรได้แพร่กระจายไปทั่วเซ็นทรัลซิตี้ บางคนยินดีกับการกระทำของเขา แต่บางคนก็ไม่ เขามีหลายสมญา แต่ส่วนใหญ่มักเรียกเขาว่า The Ghost Killer Frost มีความสุขกับชัยชนะได้ไม่นาน เธอก็ถูกเจ้าหน้าที่แลบสตาร์จับตัวไป นักวิทยาศาสตร์ควบคุมพลังน้ำแข็งของเธอ เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับแผ่นน้ำแข็งขั้วโลกเหนือ แต่พวกสตาร์ก็ประเมินพลังของฟรอสต์ต่ำไป ฟรอสต์ได้แช่แข็งห้องแลบท้ายที่สุดก็ทั้งโลก ตอนนี้ผู้รอดชีวิตก็ต้องพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดพลางหาทางโค่นล้มราชินีน้ำแข็งไปด้วย เรียบร้อยครับไม่น่ารอดคิลเลอร์ฟอสอ่ะไม่น่ารอดเดี๋ยวเจอพี่บูธรวมทีมมาตบ ไม่กี่วันหลังจากที่กรีนแลนเทิร์นกลับมายังโลก เขาก็ดันต้องมาเจอกับยานเอเลี่ยนที่ตกลงมาที่โลก เขาสำรวจซากยานก่อนจะได้เผชิญหน้ากับนักบิน ผู้อ้างว่าเขาชื่ออาบินเซอร์ แต่อาบินเซอร์คนนี้ไม่ได้สวมแหวนแห่งพลัง และเรียกฮาวในขณะที่เขากำลังสิ้นใจว่าผู้แข็งแกร่ง กรีนแลนเทิร์นพยายามบอกให้มนุษย์ต่างดาว รู้ถึงอดีตของเขาว่าอาบินเซอร์เป็นคนให้ตัวเขาหรือฮาวจอแดน เป็นผู้สืบทอดพลังของกรีนแลนเทิร์น แต่เอเลี่ยนก็สิ้นใจก่อนที่กรีนแลนเทิร์นจะได้รู้อะไรเกี่ยวกับเขาไปมากกว่านี้ แลนเทิร์นรีบกลับไปยังดาวโออาร์มีแค่พวกผู้พิทักษ์เท่านั้นที่จะรู้คำตอบของความลึกลับนี้ คือพี่อาบินเซอร์เป็นคนที่มอบพลังกรีนแลนเทิร์นให้ฮาวครับ แต่อาบินก็ตายไปตั้งแต่ตอนที่ให้แหวนนั่นแหละ สุดท้ายเราก็ไม่รู้คำตอบครับว่าเอเลี่ยนตัวนี้เป็นใคร ความพ่ายแพ้ของซูเปอร์แมนไม่ได้ส่งผลต่อความได้เปรียบของเอริสอย่างที่เขาคาดหวังไว้ พวกฮีโร่จากมิติคู่ขนานช่วยแบทแมนสร้างโลกที่ปราศจากความขัดแย้ง ซึ่งนั่นทำให้เทพแห่งสงครามต้องพบกับความหิวโหย หลังจากเกือบตาย แอริสก็ขังเบรนิแอกฟ้าได้สำเร็จ เขาบังคับให้เบรนิแอกสร้างวังวนเวลาขึ้นทำให้พวกฮีโร่จากมิติอื่นมาถึงและเจอกับสงครามที่ไร้จุดจบ ในวังวนเวลาแห่งนี้ เอริสมีพลังมากมายอย่างที่เขาต้องการ ผมไม่แน่ใจว่าเบรนิแอกฟ้านี่เป็นใครนะครับ แต่ที่รู้ๆคือแกน่าจะเป็นญาติกับพี่เบรนิแอกตัวร้ายใน Injustice ภาคสอง ใครรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเบรนิแอกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ผมจะขอบคุณมากเลย ไม่ใช่ฮีโร่ทั้งหมดที่จะถูกกำจัดโดยเงื้อมือของซูเปอร์แมน แม่มดแห่งเทคโนโลยีบาบาร่ากอร์ดอนได้หลบหนีจากการตรวจจับของพวก One Earth คือ One Earth เนี่ยเป็นพวกของซูเปอร์แมนนะครับ เธอคอยป้อนข้อมูลต่างๆให้กับพวกฮีโร่ภายใต้ codename ออราเคิลแต่หลังจากที่พวกนั้นฆ่าพ่อของเธอเจมส์กอร์ดอนผบ.ของกรมตำรวจกอตแทมบาบาร่าได้ใช้ความโกรธของเธอเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนใหม่ เมื่อใดที่เธอรู้สึกถึงความได้เปรียบ เธอจะชิงโจมตีใส่ซูเปอร์แมนก่อนเสมอ หลังจากล้มสภาสูง ชื่อของแบทเกิร์ลก็ดังกระชอนไปทั่วโลก ในเรื่องฝีมือและความเก่งกาจ แบทเกิร์ลนี่ก็อย่างที่แฟนๆ ดี ซี รู้กันครับ เธอเคยคบกับแบทแมน แต่ชีวิตของเธอก็น่าสงสารเช่นกันครับ ไว้ถ้าผมมีโอกาสได้พูดถึงเธอในเกมไหนอีก ผมจะมาขยี้ให้ฟังเลยนะครับ หลังจากการต่อสู้ที่ปลดปล่อยทั้งโลกให้เป็นไท แบทแมนก็ได้รู้ว่าเล็กซ์ลูเทอร์เขียนพินัยกรรมมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้กับบรูซเวน แบทแมนรู้ได้ในทันทีว่าเขาต้องนำเงินนั้นไปสร้างกอตแทมและเมโทรโพลิสขึ้นมาใหม่ ชาวเมืองที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหล่าฮีโร่จึงนำสโลแกน We Are Batman มาใช้ พวกเขาได้มีส่วนร่วมในการปรับปรุงเมืองและผู้คนอีกทั้งยังช่วยปกป้องอาชญากรรมอีกนับไม่ถ้วน แบทแมนก็ยังคงทำหน้าที่ของเขาต่อไป และชาวเมืองก็ต่างมีความสุขกับการสร้างเมือง และก็ให้ความไว้วางใจเขาในฐานะผู้มีพระคุณ เมื่อรัฐบาลซูเปอร์แมนล้มลง รัฐบาลใหม่ก็เข้ามาแทนที่ รัฐบาลใหม่ก็หมายถึงลูกค้าคนใหม่เช่นกัน สำหรับเดสโตกแล้ว ธุรกิจของเขามันได้กลับมาบูมอีกครั้ง ไม่ช้าก็เร็ว มันจะมีการลอบสังหารเกิดขึ้นอีก การปฏิวัติเพื่อต่อต้านความไม่สงบจะเกิดขึ้น เมื่อนั้นหน้าที่ของเขาก็จะมาถึง เหล่าทหารชั้นสูงของ One Earth ได้หลบซ่อนตัวหลังจากที่เคยทำสิ่งที่โหดร้ายในนามของซูเปอร์แมน เป็นไปไม่ได้เลยที่จะตามหาพวกเขา แต่เดสโตก็หาพวกเขาเจอ เขาได้ก่อตั้งกลุ่มใหม่ กลุ่มนักฆ่าเบอร์หนึ่งของโลก การได้เอาชนะซูเปอร์แมนเป็นเรื่องที่น่าพอใจอย่างยิ่ง แต่ผลที่ตามมานั้นน่าพอใจยิ่งกว่า ลูเทอร์ได้เดินทางไปยังมิติของแบทแมนเพื่อบอกว่าเขาคือลูเทอร์ที่รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ สำนักข่าวรุมล้อมเขาทันที ลูเทอร์ผู้เป็นที่รักได้รับการสรรเสริญจากชัยชนะของเขา เขาถูกเลือกให้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ แต่ในไม่ช้าเขาจะเริ่มรวบรวมกองทัพ กองกำลังเพื่อทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ใครที่ได้ดูสรุปเนื้อเรื่องก็จะรู้ว่าลูเทอร์มันตายไปแล้วครับ ไอตัวนี้มันเหลี่ยมเหลี่ยมแบบเหลี่ยมจริงๆเลย ความพ่ายแพ้ของซูเปอร์แมนทำให้ซานทานาโล่งใจ ในระหว่างที่เขาปกครอง เธอและด็อกเตอร์เฟทได้ใช้ประโยชน์จากความอ่อนแอของซูเปอร์แมนที่มีต่อเวทมนต์ในการเปลี่ยน Tower of Fate ให้กลายเป็นปราการสำหรับศัตรูซูเปอร์แมน เธอได้ช่วยไว้หลายชีวิต แต่เมื่อระบอบการปกครองได้พังลง ซานตานาก็ได้รับบทบาทสำคัญในการพิจารณาคดีของพวกผู้มีพลังพิเศษ แต่เมื่อคณะลูกขุนแนะนำให้ลงโทษประหารชีวิต ซานตานาก็เลยเข้าแทรกแซง เธอพานักโทษไปยัง Tower of Fate ที่นั่นพวกเขายังคงถูกจองจำอยู่ แต่ก็ยังดีกว่าตาย ซาตานานั้นไม่มีบทในเกมครับ แต่จะไปโผล่ใน comic ซะเยอะ โดยเธอเป็นลูกมือของดรเฟทหรือจะให้เปรียบเทียบก็คงเป็นเหมือนว่องกับดรสเตนใน เอ็ม ซี ยู นั่นแหละ ครับ
Prepare to be astounded.
หลังหลุดออกมาจากแฟนทอมโซน ซอสและพรรคพวกก็ได้รู้ว่าซูเปอร์แมนนั้นพ่ายแพ้ไปแล้ว ตอนนี้การแก้แค้นของเขาจึงได้เริ่มขึ้น ในแฟนทอมโซน ซอสได้เรียนรู้ความลับบางอย่าง อีกทั้งเขายังได้เรียนรู้จากเพื่อนร่วมชายคาด้วยกันอีก ว่าจะเรียกเจ้ามิตินี้ออกมาได้อย่างไร หลังจากที่แนะนำให้ซูเปอร์แมนได้รู้จักกับมิติแห่งความว่างเปล่านี้ ซอสก็ได้วางแผนที่จะสร้างโลกขึ้นมาใหม่ในนามของคริปตัน เรื่องราวฉากจบยังเหลืออีกหนึ่ง อี พี นะครับ สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ ผมก็ขอขอบคุณมากเลย และถ้าใครอยากจะสนับสนุนผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ